เจ้าว่า
อ๋ออุตส่าห์รอรับเหรอ
เออ
อุ๊ย
อุ้ย
ใช่
<laughs> ทุกคนขึ้นรถเร็วนะ <laughs> มืดก็เห็น
ขึ้นไม่ได้ รถเต็มรถคันเล็ก ก็หนูอันนี้มานะ
บอมเขาอยากอายทุกคน คนเบิ่งหมื่นกว่าสิให้มายืนหอมแก้ม อ่ะเดี๋ยวสั้นก่อนไปเฮจักซี่ หันมานี่หันมานี่กันนะเร็ว ไปด้วยเขาว่า หันมานี่ อาตาโลบอันนี้ เฮ้ย หนูตายก่อนหมูแล้วทาสิตาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไปน้ำหมื่นคนสิขึ้นรถ
บ๊ายบาย
อย่าเบียด